Card of the Day วันนี้ไพ่มีอะไรจะบอกคุณ Hidden Depths Something hidden is about to come to light. Perhaps a secret or memory at the back of your mind. When we expose what's hidden, we can become free. ความลึกที่ซ่อนอยู่ บางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่กำลังจะเปิดเผย อาจเป็นความลับหรือความทรงจำที่อยู่ในใจของคุณ เมื่อเราเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ เราจะเป็นอิสระได้ สำหรับบางคน ไพ่จะมาบอกว่าให้คุณเปิดใจ แล้วคุณจะรู้สึกมีอิสระ หรือถ้าใครเป็นคนที่มีความลึกลับซับซ้อน ก็ให้คุณเปิดใจของคุณกับคนรอบข้างเพื่อให้คุณได้รู้สึกเป็นอิสระและมีความเบาสบายมากขึ้น บางครั้ง การปฏิเสธอาจง่ายกว่าการเผชิญหน้ากับความท้าทาย ดังนั้นเราจึงทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี อย่างไรก็ตาม การปลดปล่อยสิ่งที่ถูกซ่อนไว้จากสายตาสามารถปลดปล่อยได้มาก และช่วยให้เรามีชีวิตต่อไปได้ นางฟ้าแห่งน้ำมาเพื่อที่จะจับมือคุณอย่างอ่อนโยน และแนะนำคุณในระหว่างประสบการณ์การปลดปล่อยนี้ เหตุผลประการหนึ่งที่ทำให้สิ่งต่างๆซ่อนอยู่ก็คือ ความทรงจำที่เจ็บปวด นี่เป็นสิ่งที่เข้าใจได้โดยสิ้นเชิง และหากมีบาดแผลร้ายแรงในชีวิตของคุณ สิ่งสำคัญคือต้องขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำคนเดียว สิ่งที่คุณต้องทำคือก้าวแรกที่กล้าหาญเพื่อความเป็นอิสระจากอดีตของคุณ เมื่อคุณทำสิ่งนี้แล้ว จะมีคนที่สามารถช่วยคุณเดินผ่านประสบการณ์อย่างอ่อนโยน และสอนวิธีปลดปล่อยมันด้วยความรัก จากนั้นคุณจะสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเบาสบายและมีความสุขมากขึ้น และพร้อมที่จะยอมรับชีวิตที่เหลือของคุณในทางบวก เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้น หมายความว่าคุณอาจพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่ถูกซ่อนไว้ แต่ควรทำสิ่งนี้ก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกว่าถึงเวลาที่เหมาะสม ก็คืออย่างเช่น คนที่กำลังหางานหรือมีโปรเจกต์ที่สำคัญ บางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ เรื่องสำคัญเหล่านี้ ควรเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสม เพราะคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนรอบข้างอาจจะมีผลต่อพลังงานของคุณ ความหมายอีกอย่างของไพ่ก็คือ คนที่คุณรู้จักกำลังมีความลับกับคุณ ความลับเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่เพื่อให้พวกเขาทำร้ายคนอื่น ถึงเวลาแล้วที่คุณจะซื่อสัตย์กับตัวคุณเอง เมื่อฟังจบแล้วให้คุณนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น ถ้าเป็นเรื่องงาน ถ้าคุณยังรู้สึกว่างานงานนี้คุณยัง ไม่เข้าใจในบางจุด คุณก็ควรไปศึกษา ไปเรียนกับครูบาอาจารย์ในช่องทางต่างๆ พวกเขาจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ หรือถ้าเป็นเรื่องสุขภาพจิต คุณก็อาจจะต้อง ใช้ธรรมะเข้ามาช่วย ตรงนี้ อาจจะช่วยคุณได้ในบางคนนะคะ แต่ถ้าบางคน ยังไม่สามารถ แก้ไขปมในใจได้ คุณก็อาจจะต้องไปพบ นักบำบัดจิตนะคะ ไปพบแพทย์นะคะ หรืออีกนัยยะหนึ่งของไพ่ก็คือ ถ้าคุณมีเคล็ดลับอะไรที่พิเศษเจ๋งๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ก็ให้คุณนำเสนอสิ่งนั้นให้ผู้คนได้รับรู้เคล็ดลับนี้ไปกับคุณด้วยนะคะ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณได้พบกับความสุขและความสำเร็จในชีวิตนะคะ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณมีอิสระ อิสระนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของอิสระในด้านจิตใจของคุณเองที่ได้เป็นผู้ให้นะคะ แล้วมันรู้สึกมีความสุขนะคะ หรืออิสระนี้บางคนก็สิ่งเคล็ดลับนี้อาจจะไปส่งเสริมในเรื่องการงานของคุณ ให้การงานของคุณก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง และทำให้คุณสามารถเป็นอิสระทางการเงินได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ลองให้คุณนำไปปรับใช้ไปพิจารณาตัวคุณเองดูนะคะว่า คุณ มีสิ่งไหนในในไพ่นี้ที่เราพูดออกมานี้ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ คำอวยพรจากเราในวันนี้คือ ขอให้คุณได้พบกัลยาณมิตรที่ดีที่ส่งเสริมให้ชีวิตคุณก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ขอให้คุณได้พบเจอคนรักคู่ครอง คู่ค้าคู่สัญญาที่เป็นคนดีมีศีลธรรมเสมอกัน ขอให้คุณได้เติบโตในที่ที่เหมาะสมและเห็นศักยภาพในตัวคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ